นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หนี้รักซาตานตอนที่สิบหก อานนท์วางกล่องของฝากลงบนโต๊ะทำงานของมุกดาราโดยไม่พูดอะไร มุกดาราก็เอาแต่ก้มหน้าทำงานโดยไม่สนใจเขาเช่นกัน ผมซื้อน้ำหอมมาฝาก ขอบคุณค่ะ มุกดาราตอบอย่างจำใจ นึกในใจอย่างน้อยใจว่าพอเขาได้อย่างที่เขาอยากได้ เขาก็กลับมาพูดผมไม่ใช่พี่เหมือนเดิม และแบบนี้จะให้เธอคิดอย่างไรได้ มันเป็นน้ำหอมกลิ่นใหม่ เหมาะสำหรับฤดูร้อน กลิ่นดอกไม้อ่อนๆเหมาะสำหรับคุณหรอคะ ขอบคุณค่ะ บอกตอบอย่างไม่ตื่นเต้น ท่าทางของทั้งสองดูประดักประเดิดจนน่าตลก โดยเฉพาะมุกดาราที่กำลังจะมาเป็นว่าที่เจ้าสาวที่ทำท่าหมางเมินใส่เขา มุก ค่ะ เธอแอบถอนใจอย่างระอาที่เขาเอาแต่เรียก แต่คนที่อยากให้เธอใส่ใจ กลับน้อยใจขึ้นมา เพราะอานนท์อุตส่าห์เดินหาน้ำหอมมาให้เธอใช้ เขาใช้เวลาอยู่นานแต่เธอกลับไม่สนใจของของเขาเลยสักนิด แกะกล่องของฝากแล้วลองน้ำหอมด้วย ผมจะดม เขาออกคำสั่ง อยากดมก็ฉีดดมเองสิคะ เธอสะบัดเสียงใส่เขา เขาจะบ้าหรือไงที่จะให้ยินดีกับเขาไปทุกอย่างที่เธอไม่อยากได้ และเขาเองก็ยังคงวางอำนาจใส่เธอแบบนี้ เอาอย่างนั้นใช่ไหม ค่ะ ก็ฉันไม่ว่าง คุณก็เห็นว่าฉันทำงานอยู่ เธอตอบเหมือนว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แล้วหางตาของเธอก็เห็นเขาเดินมาที่ข้างโต๊ะของเธอ มือใหญ่หยิบกล่องน้ำหอมขึ้นมาแกะอย่างไม่ถนอม มุกดาราจึงเงยหน้ามองเขาด้วยตาขุ่นเขียว อุ๊ย เสียงร้องตกใจเพราะจู่ๆเขาก็ดึงข้อมือของเธอไปแล้วฉีดน้ำหอมตรงจุดชีพจรพอดี กลิ่นหอมของดอกไม้หอมกำจายออกมาอย่างชื่นใจ แต่เธอไม่ชื่นชม ขณะที่เขาก้มลงดม ราวกับเป็นแมลงภู่เสียเอง เขาหรืออุตส่าห์เป็นห่วง ทั้งคิดถึงอยากกลับมาหา แต่มุกดารากลับทำท่าหมางเมินใส่เขา ทำเหมือนเขาไม่มีตัวตน หรือเธอไม่รู้ว่าอารักษ์ยินยอมให้เขาแต่งงานกับเธอ ไม่หอมเลยแฮะ หรือว่ามุกกำลังทำหน้างอ จมูกโด่งจึงเปลี่ยนเป้าหมายมาหอมแก้มนวลเสียดังฟอด ทำเอามุกดาราเม้มปากอย่างกลั้นโทสะ แก้มก็หอมดีนี่นา อย่ามาลวนลามฉันนะ เพี้ย เธอตบเขาจนหน้าหัน ทำเอาอานนท์โกรธจนหูดับ เขาไม่ได้โกรธหรอกที่เธอตบ แต่คาดไม่ถึงว่าคนที่เคยทำท่ายอมทุกอย่างจะกลายมาเป็นสาวขี้โมโห เพียงเพราะเสียพรหมจรรย์ให้กับเขา มุก ไม่ต้องมาทำเสียงขู่ คุณไม่มีสิทธิ์มาหาเศษหาเลยกับฉัน ไม่มีสิทธิ์มาคุกคามทางเพศด้วย เธอโกรธ เธอโกรธจนตัวพอง ทำเอาคนโดนขู่หัวเราะด้วยความขำ เสียงหัวเราะหยันของเธอ ยิ่งทำให้มุกดาราโมโหจนหน้าแดงจนหูร้อน อย่ามาหัวเราะฉันนะคนบ้า ว้าย สิ้นเสียงเขาก็อุ้มร่างบาง ขึ้นมากอดแนบอก มุกดารารู้ว่ายิ่งเธอดิ้นเขาก็ยิ่งไม่ปล่อย เธอไม่ชอบที่เขาเอาแต่บังคับขืนใจเธอ อานนท์พาเธอไปยังห้องพักของเขาที่อยู่หลังห้องทำงาน ซึ่งมุกดาราไม่รู้ว่ามีห้องนี้อยู่ กระทั่งวันที่ร้องไห้จนตาบวม อัปสร จึงพามาพักผ่อนอยู่ในห้องนี้ ขณะนั้นเมื่อเขาจับบานเลื่อนเธอก็บิดตัวหนีลงมาจนได้ จนเธอตกจากอ้อมอกของเขา ไม่นะ โอ้ นี่ มุกดารา เดี๋ยวก็ล้มหัวฟาดก่อนได้เข้าห้องหอหรอก เขารั้งเอวของเธอเอาไว้ได้ทัน ร่างเล็กจึงบิดค้างอยู่กับเอวของคนร่างสูงนั่นเอง เธอเจ็บใจจนแทบร้องกรี๊ด แต่ยังไม่ทันได้ร้อง อานนท์ก็กลัวว่ามุกดาราจะออกฤทธิ์จนเขาจับไม่อยู่ จึงรีบเดินเข้าไปในห้อง เขาปล่อยร่างคนตาวาวลงกับพื้นแล้วหันไปล็อกประตู อย่าเข้ามานะ คนขี้โกง นอกจากจะไม่ฟังเขายังออกคำสั่งอีกด้วย ถอดเสื้อผ้าซะมุก ไม่อย่างนั้นพี่จะถอดให้เอง แต่ไม่รับประกันนะว่ามันจะกลายเป็นเศษผ้าหรือเปล่า เธอขึงตาใส่เขาอย่างไม่ยอมแพ้ นี่เขาคิดจะรังแกเธอซ้ำอีกแล้วหรืออย่างไร ไม่ถอด ถ้าคนจะข่มขืนฉันให้ได้ ก็เชิญลงมือทำทุกอย่างเองเถิด เขายิ้มเจ้าเล่ห์ มุกท้าพี่เองนะครับ อย่าคิดล่ะว่าพี่จะไม่กล้าทำ โอ๊ย เขาเตรียมรับแค่มือไม่คิดเลยว่าเธอจะเตะเขา คนโดนเตะจึงร้องเสียงหลง อย่ามารังแกฉันอีกนะ ฉันจะไม่ยอมอีกแล้ว อะไรเนี่ย มุกดาดา ทำไมถึงได้กลายเป็นสาวขี้โมโหไปได้ อย่าเตะนะ พี่ไม่ชอบ มีหรือ คนจนมุมจะกลัวคำขู่ เธอจะไม่ยอมเสียเปรียบเขาอีกแน่ คุณรังแกฉันก่อน ฉันเจ็บแค่ตัวยังไม่พอ แต่ฉันเจ็บที่หัวใจด้วย ฉันเกลียดคุณ สองหนแล้วนะมุก เขาโมโหจนหูดับ สองครั้งแล้วที่เธอพูดว่าเกลียดเขา เขาจ้องร่าง เขาจ้องร่างเล็กที่เดิน ขยับไปมาตั้งท่ารอรับเขา แม้แต่รู้ว่าเธอจะแพ้ แต่เขาก็ไม่คิดทำร้ายผู้หญิงด้วยกำลังที่มีเหนือกว่า สองหนอะไรไม่ทราบ มุกดารา ถาม มุกบอกว่าเกลียดพี่มาสองหนแล้ว ส่วนเรื่องปล้ำน่ะหนเดียว ลูบลูบคลำคลำ ที่สิงคโปร์ กรี๊ด เธอส่งเสียงกรีดร้องอย่างเหลืออด เธอหรืออุตส่าห์ชื่นชมผู้ชายอย่างเขา แต่เขาหน่อย แย่ คุณมันแย่ที่สุด เขายิ้มเหยาะ ด่าโคตรเจ็บ คนอย่างมุกเนี่ยด่าใครไม่เป็นเลยใช่ไหม คำด่าแบบนี้จะทำให้รู้สึกเจ็บได้ยังไงกัน อานนท์ย่างสามขุมเข้าไปใกล้คนโกรธ จนแก้มป่องๆแดงก่ำ มุกดารารอท่าจะทำร้ายคนที่เดินเข้ามา แต่เธอก็พลาดท่าให้เขา ซึ่งเป็นมวย ฮ่าฮ่า พลาด พลาดอีกแล้ว กรี๊ด คนเอวกลมถูกโรคกอดจากคนตัวโต เธออยู่ในอ้อมกอดของเขาอย่างช่วยตัวเองไม่ได้ ซ้ำร้าย เธอยังโดนเขาหอมแก้มดังฟอดฟอด ชนิดเต็มรัก ร้องซะเสียงดังเชียวนะมุก คิดว่าใครจะมาช่วยงั้นหรอ เธอไม่ตอบ แต่ส่งเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวน มุกดาราร้องไห้เสียงแห้ง ร้องไห้จนเสียงแห้งก็ไม่มีใครได้ยินหรอกน่า ห้องนี้น่ะมันห้องเก็บเสียง มีเอาไว้ให้พี่หลับพักผ่อน อย่าเสียเวลาเลยนะ มามา มาให้พี่ชื่นใจซะดีๆ คนบ้า เธอทุบเขาซ้ำ แต่เขาก็ยังหัวเราะร่า ก่อนจะค่อยๆวางเธอลงบนเตียงอย่างอ่อนโยน เขาจงใจสบตาที่ยังมีแววโกรธกรุ่นเขาอยู่ ไหนดูสิ แผลเป็นยังไงบ้าง อยู่ๆเขาก็ถาม เสียงอ่อนโยนลง เขาก้มลงดูแผลที่ต้นขาของเธอ เขาพบว่าเธอไม่ได้มีแค่แผลที่เดียว แต่ยังมีแผลเต็มไปหมด นี่เขาแกล้งเธอแรงไปจริงๆหรือนี่ ด้วยความละอาย เขาจึงตามหมอมาดูแผลให้อย่างรู้สึกผิด ยิ่งเรื่องที่พ่อเล่าให้ฟังว่าเธอมาทำงานใช้หนี้แทนพ่อของเธอ เพราะอะไร เขายิ่งมีใจรักเธอมากยิ่งขึ้น แต่ตัวหญิงสาวกลับเกลียดเขา ไม่เป็นไร เขาจะดูแลเธอให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเขาก็ภาวนาให้เธอยอมเปิดใจรับเขาได้โดยเร็ววัน และยอมอภัยให้เขาได้สักวันหนึ่ง จบแล้วนะคะ หนี้รักซาตาน ตอนที่สิบหกเนอะ ตารีบอ่านไปหน่อยนะคะ พอดีตาปวดท้องอย่างที่บอกนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังเนาะ รีบจนอ่านผิดอ่านถูก ก็ต้องขอกราบขออภัยจริงๆเนาะ ตาปวดท้องค่ะ ก็ฝากกดเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากจ่ายเงินเดือนด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ